ใหม่ดาวิกา สปิริตแรง ถอดถายน้ำเกลือนำขบวนแห่นางสงกรานต์ นางเอกสาว ใหม่ดาวิกา ลั่นถึงกับถอดถายน้ำเกลือมาเลย เพื่อนำขบวนแห่นางสงกรานต์ ไอคอนสยามมหัศจรรย์เจ้าพระยามหาสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยวันที่ สิบห้า เมษายน นางเอกสาวหน้าสวย ใหม่ดาวิกา ปรากฏตัวมาในลุคนางสงกรานต์มโหธรเทวีที่ออกแบบโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุรัตน์จงดา ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากชุดไทยพระราชนิยม ชุดไทยดุสิต ซึ่งชุดไทยพระราชนิยมอยู่ระหว่างการเสนอขึ้นทะเบียนมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ แต่ได้ออกแบบขึ้นใหม่ให้มีความหรูหรามากขึ้น โดยตัวเสื้อประดับด้วยทองคำแท้ปักไหมทองเหลือมและพลอย และเพิ่มสบายปักดิ้นทองผ้านุ่งเป็นผ้ายกทองโบราณจากกลุ่มทอผ้าจันโสมาของอาจารย์วีรธรรม ตระกูลเงินไทย พร้อมสวมใส่เครื่องประดับทองโบราณของคุณพุทธพงษ์เพียรเจริญ ประกอบด้วยเกี้ยวทองสร้อยทองคำโบราณต่างหูทองคำโบราณสังวาลพาหุรัตน์ธรรมรงค์กำไลทองคำโบราณเข็มขัดทองถักในสมัยรัชกาลที่ห้าและข้อเท้าทองคำล้วนสำหรับสาว ใหม่ดาวิกาเผยความรู้สึกว่าสงกรานต์ปีนี้ป่วยค่ะ ปีนี้แอดมิดค่ะถอดสายน้ำเกลือมาเลยถามว่าอยากเบรกงานไหมเจ้าตัวบอกใหม่ก็อยากเหมือนกันค่ะ แต่ทำไม่ได้เลยอย่างวันนี้ก็ต้องมาใหม่ว่าใหม่นอนซมอยู่กับที่อาจจะป่วยหนักกว่านี้เลยลองมาดู ก็ทำให้เต็มที่ยิ่งพูดเรื่องป่วยยิ่งรู้สึกป่วย คุณหมอก็บอกให้นอนพักแต่เป็นใหม่ดาวิกาห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักหมอ ห้ามตายห้ามไปทุกอย่างใหม่เองก็กลัวมากๆว่ามันจะเรื้อรังเดี๋ยวเสร็จงานก็จะกลับไปนอนที่บ้าน ถ้ามีเวลาพรุ่งนี้จะไปดริปวิตามิน ให้หมอเช็คตรวจเกล็ดเลือดอีกทีร่างกายเต็มหนึ่งร้อยให้ยี่สิบอีกแปดสิบไม่ไหวจริงๆนี่ต้องหยิกตัวเองอยู่เพื่อให้รู้ว่าตัวเองยังมีชีวิตอยู่ นอกจากนี้ ใหม่ดาวิกา ยังอัปเดตงานที่ประเทศจีนเตรียมโกอินเตอร์ว่าตอนนี้ถ้าตามใหม่ก็จะรู้ว่าใหม่จะใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศจีนบ่อยมาก ใหม่เดินทางไปจีนบ่อยเพื่อไปถ่ายรายการที่จีน ใหม่จะไปเดบิวต์ที่จีนค่ะ ไปร้องไปเต้นก็อาจจะใช้พละกำลังเยอะพักผ่อนน้อยความเครียดเยอะมันเลยส่งผลต่อร่างกาย ร่างกายใหม่อ่อนเพลียมากๆ เช็คร่างกายกับคุณหมอก็ทุกอย่างเลย เกล็ดเลือดต่ำหมดเลยคาดว่าจะมีการติดเชื้อก็เลยวูบเป็นลมความดันต่ำมากๆ